สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่ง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 กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กินมือตัวเองเพลินเลยนะครับ Hi โอเคค่ะทุกคนอันนี้เป็นคิวของราศีมีนแล้วนะคะ ไข่ลงไปก็เรียบร้อย4ราศีอันนี้เข้าสู่พลังงานของมีนใครที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนคุณเป็นมีนมาดูคลิปนี้ได้ใครที่เป็นชาวสองมีนก็มาดูคลิปนี้ได้หรือว่าถ้าคุณแบบเป็นอย่างเช่นมีลัคนา ราศีแล้วก็บางคนน่ะเน้นดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าเน้นแบบดาวศุกร์ความรักอะไรแบบนี้ก็ได้มาแอบดูได้อะไรแบบนี้นะคะก็สำหรับตรงนี้เป็นแรนดอมของชาวมีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDLOZ นะคะอันนั้นจะเป็นพลังงานของคุณอันนี้มันเป็นรวมของพลังงานรวมๆเท่านั้นมันแชร์กันเพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้างนะคะทีนี้มาดูกันหน่อยสิว่าความรักของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนในช่วงเดือนพฤศจิกายน พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกันหน่อยสิ มีคนกำลังใช้หัวสมองคิดตามไข่ <laughs> สงสัยเอเดนทำหน้าสงสัย <laughs> มาดูนะพลังงานของความรักของมีนเป็นอย่างไรนะคะชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนความรักของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรขอดูไพ่หน่อยสิ โอเค attraction ในกองเพราะฉะนั้นคือมันหมายถึงว่าอ่ะ you attract romantic love คือต้องบอกงี้ว่ามีนตรงนี้คุณมีใครที่ดึงดูดคุณ คุณมีใครที่เขาเรียกว่าแบบ เป็นรักที่โรแมนติกที่รู้สึกว่าใครดึงดูดกับคุณมากๆหรือคุณดึงดูดใครอยู่ตรงนี้เป็นพลังงานที่ยังดึงดูดกันถึงแม้ว่าจะ separation time apart from your partner is on the horizon คือต้องบอกว่าตรงนี้ค่ะมันไม่ใช่มีนทุกคนจะมีพลังงานนี้หรอกแต่ไข่จะเน้นตรงนี้เลยว่ามีในกองโทษกองอีกแล้วมีในคลิปนี้ มีในคลิปนี้มีคนที่ห่าง มีช่วงที่ separate กับคนรัก มีช่วงที่ separate กับคนรักแน่นอนนะคะ ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาของความห่างระหว่างตัวเจ้าชะตาตัวของคุณที่ห่างกับคนรักหรือเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบช่วง พักเบรกช่วงที่แบบว่าไม่ได้ติดต่อไม่ได้คบกันนะแต่ยัง attract ยังดึงดูดยังรู้สึกถึงกันหรือรู้สึกรอคอยอะไรแบบนี้มันมีพลังงานของบาง energy ตรงนี้ของชาวมีนได้ทีนี้มาดูพลังงานหน่อยสิว่าพลังงานต้องการจะสื่ออะไรบ้าง ขอดูพลังงานชีวิตรักภาพรวมตอนนี้ของชาวมีนหน่อยค่ะ พลังงานรักของชาวมีนตอนนี้เป็นยังไงบ้างไหนดูซิ พลังงานรักของชาวมีนเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อย พลังงานรักของชาวมีนเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยซิ พระเจ้า ไพ่มี8ถ้วยโอเค8ถ้วยเนี่ยมันก็คือไพ่นี้แหละ8ถ้วยก็คือพวกพลังงานอย่างเช่นช่วง separate ช่วงที่มีความไกลกันกับใครกับคู่กับอะไรก็ตามแต่ทีนี้ มาดูพลังงานดีๆนะคะไข่ต้องบอกว่าคลิปเนี้ย เป็นพลังงานหลักของมีนที่สวยมากมาก ไพ่เซตแรกตรงนี้ของคุณน่ะ ไอเซตหลังไม่เท่าไหร่เน้นเซตแรกเลยและที่สำคัญไม่ใช่แค่นั้นใบแรกขึ้นมาเป็นพลังงานกลางและเน้นใบแรก ซึ่งจะบอกเลยว่าไพ่นี้ดีที่สุดแล้วไม่ใช่แค่ไพ่ที่ดีที่สุดแต่คุณมีไพ่ใหญ่ขึ้นมาที่เป็นไพ่ใหญ่ที่ดีมากๆถึง4ใบ ใน5ใบ เฮ้ยแปลกมากไม่ได้หาง่ายๆเลยอะในคลิปที่อัดมาในตอนนี้นะดูนะคะไพ่มีพระเจ้าและที่สำคัญคือจะบอกว่ามีนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไล่แต่ละพลังงานเลยแล้วกัน ไพ่นะคะเริ่มที่ใบนี้เลยเพราะมันเป็นใบแรกและใบแรกกลางพลังงานคือดีมากไพ่มี The Sun ค่ะกรี๊ดค่ะกรี๊ดมีนกดกรี๊ดเลยกรี๊ด ใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้มากดกรี๊ดมาพิมพ์กรี๊ดมาพิมพ์กรี๊ดยาวๆแล้วก็มารับพลังงานบวกกัน เพราะอะไรไพ่นี้คือพลังงานของ Energy Success แต่ Success ของบางท่านของมีนตรงนี้อาจจะใช้เวลาหลายเดือนหรือร่วมปี แต่มันมี Success แน่ๆและที่สำคัญบางท่านของมีนตรงนี้เกี่ยวกับต่างชาติตรงๆเพราะนอกจาก The Sun แล้วยังหมายถึงบางคนน่ะ ดีลกับอย่างเช่นว่าเป็นมีนบางท่านดีลกับรักต่างวัยเป็นดีลบางท่านดีลกับรักที่อายุน้อยดีลบางท่านดีลกับต่างชาติต่างภาษา และที่สำคัญนอกจาก Sun แล้วยังมาบวกด้วยไพ่นี้ค่ะ The World เฮ้ยทำไมไพ่ดีๆมาอยู่ในเซตพลังงานหลักหรือเซตแรกตรงนี้ของมีนเลยอะ ดีมากนี่คือพลังงานที่ดีมากของชาวมีนค่ะไข่ดีใจมากเลยที่พลังงานมีนมี energy ดีๆตรงนี้คือต้องบอกว่ามีมีนหลายท่านตรงนี้ที่มีพลังงานที่ดีแน่ๆ ที่สำคัญไพ่นี้คือไพ่ต่างประเทศโดยตรงเพราะฉะนั้นคือ1ใครจะบอกอย่างนี้เลยนะว่า1มีนในคลิปนี้ถ้าใครมาลิงก์กันกับคลิปนี้มีนบางท่านตรงนี้1คบกับต่างชาติได้2อยู่ต่างประเทศได้3ทำงานต่างประเทศได้4 แต่งงานมีชีวิตหรือโยกย้ายหรือใช้ชีวิตในเวลายาวนานในต่างประเทศได้ ถ้าสมมติว่าใครที่มาดูดวงส่วนตัวไข่แล้วไพ่ทั่วไปอ่ะมีพลังงานในลักษณะนี้ บอกเลยว่าเกี่ยวกับต่างดวงเกี่ยวกับต่างชาติได้แน่นอน เช่นทำงานองค์กรต่างชาติได้ทำงานในต่างประเทศได้อย่างที่เกริ่นมาแล้ว แล้วก็เขาเรียกว่าไพ่เนี้ยสองใบอะแค่สองใบนี่ยังแค่สองใบนะ ยังมีอีกนะ และสองใบนี้เป็นใบที่หมายถึงความแบบ completion ความสำเร็จสมบูรณ์ ความปังมหาศาล ความ success joyful happiness celebrate wonderful คือพลังงานที่ดีมาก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 ไม่รู้จะมากยังไง ใครที่ไม่มากดรับกรี๊ดก็คือว่า ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่มารับพลังงานแล้วก็มาคอมเมนต์รับพลังงานหรือมากรี๊ดก็คือนั่นแหละรับพลังงานไปเลยเต็มๆนะไพ่พลังงานตรงนี้ดีมาก มันไม่ได้ได้ง่ายๆนะ แม้กระทั่งคนดูดวงส่วนตัว จะบอกว่าไพ่เหล่านี้ไม่ได้ง่ายง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะ The Sun กับ The World ขึ้นคู่กัน ต้องบอกว่าพลังงานมีในคลิปนี้ มีคนที่ลิงก์กันกับพลังงานนี้ แล้วไพ่มันเลยขึ้นแบบนี้ แต่ถ้ามีบางท่านที่เขาเรียกว่ามาแชร์หรือมาดูคลิปร่วมกันก็มารับพลังงานบวกค่ะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้แบบเกี่ยวข้องหรือลิงก์โดยตรง หรือพลังงานบางอย่างที่ energy แบบ success complete wonderful แบบ happiness อาจจะยังไม่ได้แบบว่าเต็มร้อยขนาดนั้นในชีวิตรักแต่ ขอให้คุณมารับ เพราะไข่รู้ว่าพลังงานตรงนี้มันมีคู่บางคู่ตรงนี้ที่มี separation เช่นพวกคบ long distance คบกับต่างชาติ และรวมถึงเป็นมีนบางท่านตรงนี้ที่คุณอะ เขาเรียกว่าเลิกหรือห่างหรือแบบว่าพักเบรกกับใครอยู่ แต่มันมีเรื่องดีๆอยู่ตรงนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ไพ่อะมีพลังงานนอกจากจะเป็นไพ่ใหญ่แบบนั้นแล้วโอ้ Sun กับ World ปังมากเลยอะที่สำคัญคือไพ่คุณมีพลังงานนี้ด้วยดูนะดูดีๆ ต้องบอกว่ามีนบางท่านตรงนี้เกี่ยวข้องกับสิงห์ได้ เกี่ยวข้องกับเมษได้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเมถุนได้ เพราะอะไรดูนะคะ เฮ้ย มันแบบมาด้วย The Sun มาด้วย The World และยังมาด้วย The Lover ด้วยอะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย คือคู่รักเลยแหละ คือคุณตรงนี้กับใครบางคนเป็นคู่รักหรือเป็นคู่ที่แบบว่า เป็นแบบเป็นพวก soulmate energy อะหรือเป็นคู่ที่เป็นแบบ เป็นคู่ที่ใช่อะ มันมีคนตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกับคู่แบบนี้แน่นอน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคบกันแล้วไกลหรือว่าคุณตอนนี้มีพลังงาน separate ที่แบบว่าแบบ มีช่องว่างช่องโหว่ของความรักที่ห่างกันอยู่เลยก็ตามนะคะ หรือเป็นอดีตต่อกันอะไรแบบนี้คือนั่นแหละ ต้องบอกเลยว่าพลังงานนี้มีคู่รักตรงนี้ที่เป็นคู่กันแน่ๆไพ่ใหญ่ขึ้นดีมาก แล้วก็มีบางท่านตรงนี้ที่เป็นมีนดิวกับเมถุนด้วย ที่สำคัญนอกจากจะเป็นไพ่ใหญ่ๆตรงนี้แล้วมีไพ่นี้ด้วยค่ะ ไพ่ใหญ่มาอีก The Emperor ไพ่นี้คือดีลกับเมษได้ และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ นี่คืออีกไพ่หนึ่งที่หมายถึงต่างชาติต่างภาษา สามใบเนี้ยเป็นพลังงานต่างชาติหมดเลย แล้วเป็นต่างชาติต่างวัยด้วยสำหรับมีนบางท่านตรงนี้ แล้วก็จะบอกเลยนะว่าไพ่นี้คือพวกพลังงาน energy ของการงานด้วย บางคนน่ะ คุณอาจจะมีในเรื่องของเช่นว่าตอนนี้หรือในช่วงใกล้ๆ ในเรื่องของ สภาพของชีวิตคุณถือว่าโอเคมาก การงานหรืออะไรหลายอย่างคือถือว่าโอเค หรือบางคนนะมีเกณฑ์ในสถานที่ว่าเกี่ยวข้องหรือทำอะไรบางอย่างร่วมกับต่างประเทศได้ด้วย หรือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าที่เกี่ยวกับต่างชาติอะเช่น ถ้าสมมติว่าอย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยคิดจะทำธุรกิจ หรือคิดทำอะไรบางอย่างในลักษณะของแบบว่าอย่างโปรเจกต์อะไรบางอย่างแบบนี้แล้วทำเกี่ยวกับต่างประเทศอะได้นะ เพราะไพ่พวกนี้เป็นพลังงานงานไพ่พวกนี้เป็นพลังงานต่างประเทศ และไพ่พวกนี้เป็นพลังงานโปรเจกต์หรือพลังงานของการทำสิ่งใหญ่ ๆ มันจะ success ได้ อันนี้แบบนอกเรื่องให้นิดนึงนะไพ่มันสวยมากเลยอะมือสั่นเลย มารับพลังงานบวกกันเลย และแถมมีไพ่คู่รักด้วย ไม่ธรรมดา มีนเลิศมากเลยอะไพ่ตรงนี้ด้วยไพ่เล็กนะคะ มี6เหรียญเพราะฉะนั้นคือตรงนี้ก็คือว่าเป็นมีนบางท่าน คุณอาจจะมีรักที่พอดีกับใครบางคนแต่ไข่จะบอกงี้ว่าไข่เน้นตรงนี้นิดนึงก็คือไข่ขอเน้นพลังงานที่มันเป็นพลังงานของคู่รักหรือคนรักที่แบบว่า ยังไม่ได้รู้สึกว่าสุขสมหรือว่าฟินกับความรัก 100% ไข่จะเน้นว่าไพ่นี้มันหมายถึงพวกคู่รักที่รอใครโทษกลับด้าน พวกคู่รักที่รอความ balance หรือว่ารอพลังงานของรักที่เท่าเทียม เช่นแบบว่าคุณกับใครที่รู้สึกว่าคบกันได้ จูนกันได้ พอดีกันได้ และให้และรับในความรักที่เท่าเทียมกัน เช่นอย่างเช่น คุณรักเขา เขาก็รักคุณ คุณทำให้เขา เขาก็ทำให้คุณ คือเหมือนคล้ายๆกับพลังงานของคนตรงนี้มีพลังงานของความที่จะต้อง balance ในความสัมพันธ์ หรือคนบางคนตรงนี้เป็นมีนรอความ balance ลงตัวกับใครบางคนตรงนี้อยู่ ซึ่งพลังงานสวยมากเลยอะจะบอกซ้ำอยู่อย่างนี้แหละว่ามันสวยมากเลยมีน เฮ้ย พลังงานแบบปังปุริเย่มากเลยอะค่ะ แบบมากรี๊ดเลยไม่กรี๊ดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย สุดยอดปังปังสุดเลิศล่าปัตตภี มาดูพลังงานตรงนี้หน่อยสิว่าเซตที่2พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอส่องพลังงานของพวก soulmate ของ ชาวมีนหน่อยสิ soulmate คู่รักของชาวมีนตรงนี้มีพลังงานอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานหน่อยสิ soulmate คู่รักของชาวมีนพลังงานอย่างไร พลังงานของพวกเขามีพลังงานอย่างไรสะท้อนถึงคุณอย่างไรขอดูหน่อยสิ งานความรัก ดูหน่อยค่ะ โอ้พระเจ้า นี่ไงไพ่มี3เหรียญด้วย เพราะฉะนั้นคือ ไข่ขอเน้นเป็นมีนพวกที่เป็นมีนแบบว่าไกลๆ พวกที่เป็นมีนที่แบบ distance พวกที่เป็นมีนที่ separate อยู่ อะไรที่เป็นคู่รักมีนที่ดีอยู่แล้ว ไข่ไม่เน้นนะ เพราะว่าคุณดีอยู่แล้ว แต่มาดูเลยนะว่าคืออะไร พลังงานดูนะคะ มี energy นี้ 9 เหรียญ พวกไพ่สดๆหรือไพ่พลังงานที่ energy ยังมีชีวิตแบบ independence หรือเขาเรียกว่าก็คือโดยรวมแล้วถือว่าโอเค ก็ไม่ได้ถึงกับว่าแบบ แย่อะไรมากมายในเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือชีวิตทั่วไป แต่พลังงานก็เขาเรียกว่าความรักก็อาจจะแบบขาดขาดติ่งติ่งนิดนึงสำหรับบางคนที่แบบเป็นพวก separate อยู่ไพ่มันเลยมีพลังงานใหญ่ใบนี้ High Priestess เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เป็นความลับที่อยู่ในใจ เป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจอะไรบางอย่าง เพราะมันเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ มันเป็นความที่เขาเรียกว่า เก็บงำสัมพันธ์ เก็บงำความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ มันมีคนที่มีพลังงานนี้ ซึ่งหมายถึงคนที่เกี่ยวข้องกับคุณ หรือคนที่เป็นพวก separate กันอยู่ ไพ่ตรงนี้มันเลยมีพลังงานนี้ค่ะหกถ้วย มันคือคนที่อยากกลับมาหากันหรือยังมีพลังงานที่เป็น energy แบบว่า มีความ connection บางอย่างที่เป็นลักษณะ connect แบบ 5D อะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นพวกคู่รักของมีนบางท่านตรงนี้ที่เป็นรักต่างวัย ต่างวัย ต่างวัย เออ และดูนะมีอะไร เนี่ยสองไม้เท้า แล้วไพ่คุณมีต่างชาติเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เนี่ย มันเลยเป็นพลังงาน distance มันเลยเป็นพลังงาน separate อยู่ตรงนี้ค่ะ คือคู่บางคู่ตรงนี้เป็นมีนที่รอการมาเจอกันของคู่ไกล กับคนที่รอการเจอกันของคู่ที่ห่างหรือ separate กันอยู่หรือพักเบรกกันอยู่ หรือเป็นอดีตกันอยู่ตรงนี้ โอ้ไพ่มันแบบ ขึ้นมาแบบ ปัวปัวปัวมากอะห้าเหรียญเนี่ย เห็นปะไพ่คุณมีหกเหรียญ ห้าเหรียญเพราะฉะนั้นคือมันเลยมีความขาดเกินอยู่ตรงนี้ของความรัก สังเกตดูว่าไพ่ของคุณมีพลังงานเลขที่มากกว่าหนึ่งเหรียญไพ่นี้ห้ามันน้อยกว่าลงมา แล้วมันเป็นไพ่ของความขาดเกินอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคือ มันเลยทำให้พลังงานของ energy รักของบางคู่ตรงนี้ความรักยังแบบเขาเรียกว่าขาดขาดเกินเกินหรือยังไม่พอดีหรือยังไม่ใช่ช่วงเขาเรียกว่ายังไม่ใช่ช่วงพลังงานที่แบบ balance หรือลงตัวได้อะไรได้ดี เช่นถ้าสมมติว่ามันจะมีเหมือนคล้ายๆแบบนี้ เช่น บางคู่ของมีนตรงนี้ คุณอาจจะรักใครมากมากกว่าอีกคนนึง และอีกคนนึงอ่ะ คนรักคุณหรือคนที่คุณแบบอยู่ในใจอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ตอบอะไรกลับมาให้กับคุณเท่าที่คุณมีให้เขาสองสลับกันเป็น vice versa คนเหล่านั้นของคุณ เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้กับคุณมาก แต่คุณไม่ได้ตอบให้เขามากพออะไรแบบนี้พลังงานเป็น vice versa กลับกันค่ะ นะ โอเค ทีนี้มาดู hidden truth หน่อยสิว่า soulmate คนรัก soulmate คนรักและ soulmate ของชาวมีนตรงนี้มี hidden truth อะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อย คนรักและ soulmate คนรักและ soulmate ของชาวมีนมี hidden truth อะไรบ้างตรงนี้ขอดูหน่อยนะคะ มี hidden truth อะไรถึงพวกคุณบ้างคนรัก You speak to me through music เออ มันมีคนตรงนี้ที่แบบอย่างเช่นแบบว่าฟังเพลงแล้วแบบเฮ้ย เพลงนี้เป็นเพลงที่นึกถึงเธอว่ะ อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย เพลงนี้คือเป็นเพลงของเราอะอะไรแบบเนี้ย เพลงนี้เป็นเพลงสื่อถึงกันระหว่างเรากับเธอไอ้ระหว่างเธอกับฉัน ระหว่างเราต่อกัน อะไรแบบนี้นะคะ มันมีคนที่แบบว่า speak สื่อสารกันหรือว่าเกี่ยวข้องกัน แล้วผ่านในทางเสียงเพลงได้ด้วยอยู่ตรงนี้ หรืออย่างเช่นแบบว่ามีคนฟังเพลง แล้วแบบว่าเฮ้ย แบบบางครั้งอ่ะ เพลงบางเพลงเป็นเพลงที่แบบว่าทำให้คนคนหนึ่ง hurt ได้ ดนตรีเป็นสื่อที่เขาเรียกว่าดนตรีอ่ะมันมีสองด้านคือสื่อ มันเป็นสื่อที่ทั้งบำบัดเยียวยาแล้วก็ทั้ง hurt feeling ก็คือทำร้ายหรือเขาเรียกบั่นทอน เพราะว่าสื่อเพลงบางอย่างมันเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ทำให้เศร้า ยิ่งเพลงเศร้า เพลงช้า เพลงที่มีความหมาย deep หรือเพลงเมโลดี้ที่แบบว่า beat หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันแบบ depress หรือเศร้าๆ มันจะทำให้คนบางคนอะจากอกหักหรือจากรู้สึกว่าคิดถึงใครบางคนหรือว่าแบบ separate ใคร มันยิ่งมีพลังงานที่แบบโอ้โหแบบ depress เศร้า down จิตตกอะไรแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้บางท่านตรงนี้ใช้เสียงเพลงใช้ดนตรีเพื่อสื่อในทางที่แบบว่า พอเราฟังเพลงดีๆ หรือเราฟังเพลงแบบนี้แล้วเอ้ยเรานึกถึงกันอะไรแบบนี้นะ ขอให้ไปในทางที่ดีๆ ทีนี้ไพ่นี้มีพลังงานในศาสตร์นี้ก็คือ I don't react when people mention you ก็คือเอาง่ายๆคือเหมือนคล้ายๆบอกว่า คนบางคนตรงนี้ที่พยายามแบบว่าเหมือนแบบพยายามไม่พูดถึงไม่แสดงออกหรือว่าแบบว่าไม่ mention mention ก็คือสังเกตดูว่าเวลาเราแบบคอมเมนต์ใน Facebook หรือคอมเมนต์ในแบบโซเชียลอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ และอย่างบางทีมันจะมีในเรื่องของแบบว่าอย่างเช่นแบบว่า mention เหมือนคล้ายๆกับการกล่าวถึง อะไรแบบนี้เออ mention มันจะต่างกับคอมเมนต์นะคอมเมนต์กับ mention จะต่างกัน mention หมายแค่กับว่าการกล่าวถึงว่าแบบเอออย่างเช่นว่ามีคนมาทักมาอะไรแบบนี้ เรื่องของเราอะเขาหรือแบบมีคนบางคนถามอะไรพยายามที่จะไม่แบบไม่ mention ไม่กล่าวถึงไม่พูดถึงอะไรมากเพราะบางทีแบบอย่างเช่น ถ้าคนที่เป็น separate หรือห่างกันหรือเลิกกันหรือว่าเป็นอดีตกันอยู่ก็คือ มันพยายามที่จะไม่ mention ต่อกัน ไม่กล่าวถึงต่อกันมาก หรือบางคนที่แบบไกลกัน separate ก็คือไม่อยากกล่าวถึงมาก เพราะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันบางทีแบบกล่าวถึงมากก็ มันไม่ได้ช่วยอะไรอะเนาะบางที ถ้ายิ่งบางคนรู้สึกว่าแบบยิ่งโหยหามากกล่าวถึงมากก็แบบยิ่งไม่ช่วยอะไรมากมาย <laughs> ทีนี้ต้องบอกเลยนะว่าบางคนตรงเนี้ยไพ่ตรงเนี้ยค่ะ เป็นมีบางท่านที่มีในเรื่องของต่างชาติ หรือในเรื่องของพลังงานใหญ่ๆ มากๆและสิ่งสำคัญคือบางคนอาจจะมีสถานการณ์ใหญ่ ๆ ที่มาทำให้ทั้งคู่ separate ได้อยู่ตรงนี้ด้วย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ต้องบอกเลยว่าพลังงาน energy นี้ดีมากๆ ให้ชาวมีนมารับพลังงานบวกกันนะ มากรี๊ดรับพลังงานกรี๊ดยาวๆ คอมเมนต์ โอเค ไปก่อน ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย